สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สัปดาห์นี้ยังเป็นสัปดาห์ที่เราต้องอยู่บ้านแต่ว่าล็อกดาวน์ล็อกดาวน์นะคะ พอดีอาหารหมดค่ะ อาหารที่ตุนไว้สามสัปดาห์หมดแล้ว เราเลยต้องออกมาข้างนอกค่ะ ตามลงมานะคะ รถก็มีเยอะแยะค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ถนนใหญ่ เดี๋ยวจะไปซื้อของกันแล้วค่ะ ตอนนี้สวนปิดนะคะ ใกล้วันแม่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้เวลาสามอาทิตย์มาแจกอีกแล้วนะคะ แล้วเป็นไงพันล้านอยู่ไหมเนี่ย อ๋อได้ถ่ายพันล้านด้วย เราไม่รู้ว่าพันล้านอยู่
อยู่ค่ะ
เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเอาไปให้น้องเขานะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ เราเจอกันใหม่สวนเปิดแล้วจ้า
นอนนอนเพิ่งเพิ่งตื่น
วันนี้ไม่นึกว่าจะอยู่
อยู่ค่ะ อยู่ทุกวัน
อืม น้องลาย น้องลาย
ดูท่านอนเนี่ยผมเพิ่งถ่ายเมื่อกี้เอง
ว่าไง ว่าไง ว่าไงหืมว่าไง ว่าไง ทักทายหน่อยแล้ว เอาขนมมาให้
ผมถ่ายเมื่อกี้
เหรอ
ผมโพสต์ออกไปแล้วบอกดูท่านอนของนางสิ
เออ ดูสิ น้องลาย อันนี้พาพี่ๆเข้ามาดูน้องลายนะคะ
เดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
น้องลายก่อนนะ ไปไหนกันไหมหืมเอาอาหารมาให้นะหืมอ่ะเร็ว ดูปิดขี้เกียจใหญ่เลย มา มา เอาเร็วมา เร็ว เอาเร็วมา มา มา เป็นไง ขี้อ้อน
ดู ดู
หืม
เขานอน
เจอแม่แล้ว น้องลาย นอนละ อร่อยเลย แผลหายหรือยัง ว่าไง สบายดีเนาะ น้องลายสบายดี เอาขนมมาให้ขนมดีๆทั้งนั้นเลย เนาะ เดี๋ยวสวนเปิดเข้ามาเดินเล่นด้วยกันเนาะ สวนเปิดค่อยเข้าไปเดินเล่นข้างในเนาะ เนาะ อยู่บ้านนะ โอ้ยเป็นเจ้าหญิงแห่งสวนเลยเนี่ยฮะ ฮะ มีเจ้าหญิงเลยเนี่ยฮะ
มันไม่เข้ามามันต้องใส่อะไรไม่รู้
อืม อืมอืม นะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกนะ